ผมว่าในส่วนของคลิปนี้เนี่ย น่าเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนน่าจะเคยเจอนะครับ และนี่คือการเล่นไอ้หยอยที่ถูกต้องครับ ไอ้หยอยตามตำราครับ ไอ้หยอยตามตำราเนี่ยเราจะเล่นยังไงให้ถูกต้องครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องจัด perk ก่อนเลยครับ ในส่วนของ perk เนี่ยผมการันตีว่าน่าจะฆ่าได้1คนแน่ๆครับ นี่คือการจัด perk ตามตำราฮะ กั้นประตู No One Insidious และ Iron Grab แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนที่น้องๆเพื่อนๆจะไปรับชมกันเนี่ย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ผมจะได้มีกำลังใจไปยืนจูบหน้าเสา เอ้ยไม่ใช่ครับ พอทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับผม เนี่ยพอเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็ดูแบบ ห้อง VIP ก่อนว่ามันอยู่ที่ไหนอะอย่างเนี้ยเรารู้แล้วว่าบ้านใหญ่อาจจะไม่มีห้อง V เพราะฉะนั้นมันน่าจะอยู่บ้านเล็กเนี่ย ถ้ามีเซอร์เกิดแถวนี้เนี่ยผมการันตีว่าอาจจะ คือไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมยกเลื่อยทำไม ผมเอา add-on เห็นออร่ามาครับ เนี่ยครับเราก็จะเห็นออร่าเซอร์แบบนี้เลยนะ คือตอนนี้ชีวิตเม็กตัวนี้น่าจะมีปัญหาแล้วครับ ถ้าเกิดกรณีที่ว่าล้มบ้านเล็กเนี่ย วัด มัน เอ้า แล้วไปเจออีกคนนึง เอ้ย มันไป เอ้ย วัด เอ้ย มันเม็กนี่หว่า แล้วมานี่ได้ไงวะ อันนี้ผมอาจจะมีปัญหานิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเรากอบกู้สถานการณ์มาแล้วอ่ะฮ่าแล้วมันข้ามช้า มันข้ามตามตำรา แน่ ศาสตร์จะหลอกเชิงไง ให้โดดเลยครับ ให้โดดจนไอ้กั้นเลยครับ เรียบร้อย นี่ครับ เราแค่เลือกเสาในจุดที่พอเหมาะพอเจาะ นี่ฮะ <laughs> แล้วเราก็ยืนรอแบบนี้ครับ นี่คือการเล่นตามตำราที่แท้จริง อันดับต่อไปเนี่ยเราแค่รอเซอร์มาช่วย ความสนุกก็จะเกิดขึ้น <laughs> เป็นไงครับ น้องๆเพื่อนๆ อันนี้คือตามตำราไหม <laughs> อุ๊ย มันเข้าตู้ นี่ฮะ นี่ครับสะบัดซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่ออก เรียบร้อย แล้วถ้าไม่มีคนมาช่วยเนี่ย ผมจะไปเอาวางไว้หน้าฮุกเลยนะครับ แล้วเราก็ยืนอยู่ที่เดิมครับ นี่ครับ รอครับ รอคนมาช่วยแบบนี้ นี่ฮะ ยืนแบบตามตำราตึงๆ การันตีว่าได้1คนแน่ๆ <laughs> เป็นไงครับ ผมตึงพอไหมครับ ชิวๆครับ ตอนนี้ก็คือเปิดเพลงแบบ ยาวๆแล้ว ยาวๆไปครับ นี่ครับพอเซอร์ก็จะตายนี่ก็คืออันนี้ครับยกเลื่อยล้อหน้าเสาเลยครับการันตีว่าตายแน่ๆ แล้วตานี้ก็การันตีด้วยว่าอาจจะโดนด่าใต้โปรไฟล์ <laughs> ผมชินแล้วอย่าไปใส่ใจน้องๆเพื่อนๆคือเราคิดอย่างนี้ฮะเราคิดให้ดี เดี๋ยวขออนุญาตหลอกไฟไอ้ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมเอา add-on เห็นออร่ามานะครับ ก็จะตึงๆหน่อยก็จะรู้ว่าทำอะไรอยู่แบบนี้แล้วก็กด stack มาเร็วๆนี่ครับ อ่ะขออนุญาตพูดต่อนะครับ คือเราคิดอย่างนี้ครับ พระพุทธเจ้ามีคนเกลียดไหมพระเยซูมีคนเกลียดไหม นี่ครับติ๊กตอกติ๊กตอกเว้นเวลาให้คิดสักแป๊บหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไปแคร์อะไรครับ ใช่ไหม <laughs> ขออนุญาตมายืนรอแถวแถวบ้านเลยแล้วกันนะครับ คือผมโอ้ยมันเห็นผมมาดิ อู้ไม่ชอบใจเลยวะ เห็นได้ไงเนี่ย โอ้มีคนไปช่วยแล้ว เนี่ยช็อตนี้โดนแบบโดนฟ้องแล้วเอ้ยพี่ไม่ตามตำราเลยเหรอพี่ปล่อยเขาดึงได้ไง มันบางทีเราก็ต้องปล่อยเขาดึงกันบ้างนะครับน้อง คือเราจะไปแบบว่ายึดติดตามตำราอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมียืดหยุ่นกันพอในเกมบ้าง เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเอาตัวปั่นไฟไงเนี่ยเราขึ้นไปแบบจังหวะจ้ำไง จะหนีไปไหนอ่ะนะอ่ะแน่ เราเห็นออร่านะครับนี่โดดลงไปแล้วคิดว่ารอดงั้นเหรออ้าวประตูปิดเรียบร้อย สรุปผลของเกมนี้นะครับไอ้หย่อยตามตำราของผมเนี่ยก็สามารถเก็บเซอร์ไปได้ถึง4คนนะครับขออนุญาตตัดไปในเกมหน้าเลยแล้วกันนะครับโหน้องแล้วคือพี่ส่องโปรไฟล์แล้วอ่ะ คือในนี้มีผู้หญิงด้วยนะครับ บอกเลยว่า ฆาตกรก็ต้องมีใจอ่อนกันบ้างแต่ว่าเพื่อคอนเทนต์ของเราแล้วตามตำราของเราแล้ว เราก็ต้องยึดมั่นในอุดมการณ์นะครับ มีคนอยู่ที่บ้านใหญ่นะครับเราก็จะเลื่อยเราเลื่อยเจอออร่ามาอย่างนี้เราก็ เหมือนจะวนนะอันนี้หลอกไฟมา เชิงหนาจัดครับคนนี้ แน่ผมก็นึกว่าจะวนวนรถเก๋งมาครับแล้วเหมือนจะงกไม้หรือเปล่าครับถ้างกนี่คือมีปัญหาเหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ลืมมันไปเมื่อกี้เราลืมมันไปก่อน เรากลับมาโฟกัสปัจจุบันครับอดีตไม่ดีช่างทิ้งมันไปนะครับ อันนั้นน่าจะพับไม้จริงหรือเปล่าแน่ เราก็ยัดมาเลยแล้วกันนะครับอันนี้น่าจะพับจริงแล้วครับ แล้วก็ไล่เอาไม้ตึงๆไปก่อน แล้วเหมือนจะไม่ไปไม้นั้นเรียบร้อยครับ <laughs> ตามคอนเซปต์ครับเฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่บ้านใหญ่ด้วยนะครับมีคนปั่นเครื่องด้วยครับเฮ้ยมันมีเสียงที่เครื่องมันน่าจะทำอะไรกับเกี่ยวกับเครื่องนะครับน้องๆมันเหมือนวางระเบิดหรือเปล่าเรายืนตรงนี้เลยฮะยืนแบบดักมุมครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ timing แหละคือความจริงเรารอเซอร์วิ่งมาผ่านก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามุมตรงนี้ทางขวาเนี่ยมันจะมาช่วยกันได้เราก็ โอ้โห timing ผมแย่ไปหน่อยครับ โอ้ผมน่าเดาว่าอาจจะมา คือทางขวามันอาจจะมาช่วยได้ไงมันจังหวะกดดันนะครับ โอ้งั้นถ้ามาจังหวะเป๊ะนะผมบอกเลยว่ามีโดนกันบ้างเนี่ย
You're always on my mind, that's how much I care. I can't think of a time that you weren't there. I know that I'd be lying if I didn't want you here.
คืออันนี้เขากะทิ้งเพื่อนเลยใช่ไหม อันนี้คือเหมือนจะมาด้วยกันนะครับน่าจะแจ้งข่าวว่าเอ้ยไอ้หยอยอยู่ข้างหลังนะมีเงาปริศนามาแล้วจังหวะนี้ แล้วก็เลื่อนกดสแต็กไปเลย เราไม่สนแล้วนะครับเรามีแบบว่าความใจดีนิดนึงปล่อยให้ช่วยหน่อยถ้าจังหวะนี้ไม่มีใครช่วยนี่ตายนะเรียบร้อย นี่คือ เห็นไหมครับว่าผมปล่อยแบบเปิดโอกาสให้ช่วยแล้วแต่คือเขาไม่ได้มาช่วยไงไม่ได้แบบพยายามเข้าสองไงก็คือ เนี่ยผมให้โอกาสแล้วจริงนะ ทุกคนเห็นใช่ไหมถึงมันจะเป็นโอกาสเสี้ยววินาทีแต่ผมก็เปิดโอกาสแล้วจริงๆนะ ทุกคนเป็นพยานนะครับคือทุกคนเห็นนะครับถ้าตอนนี้ผมโดนด่าก็ อาจจะแบบมาช่วยแบบว่าเคลมผมหน่อยช่วยปกป้องผมหน่อยนิดนึง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราแขวนแล้ว อันนี้มุมดีครับแล้วก็หันไปมองเอ๊ะเหมือนหนังสยองขวัญ เฮ้ยไม่ใช่ครับอันนี้มันหนังน่ารักแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> อันนี้ใช่เลยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย <laughs> โอเค ผมว่ามีคน พยายามจะมาช่วยอยู่นะผมเห็นแวบๆจังหวะนี้เราก็รอยาวๆไปครับช่วง Q&A ครับคำถามจากทางบ้านครับถามว่าผมชอบกีฬาอะไรงั้นเหรอครับผมจะตอบให้ฟังชัดๆครับกีฬาสีครับ มันไปไหนวะมันไม่ได้มาช่วยเนี่ยน้องๆ โอ้โหอันนี้คือกะปล่อยซึมแล้ว ผมว่า ผมอยู่แบบนี้ไม่ได้วะ ผมต้องไปไล่นะครับ อันนี้เหมือนจะมีเสียงที่ขวาล่างนะครับ ก็การันตีได้ว่ามีคนปั่นระเบิดทีนี้เรารู้ตำแหน่งครบแล้วครับ ถ้าเรารู้ตำแหน่งนี้เราก็ไล่เลยก็ได้มั้ง นี่การโดดช้าด้วย อันน่าเห็นออร่าครับเหมือนพยายามวิ่งมาหน้าบ้านนะแต่เรารู้ทุกอย่างครับเรามีตาไฟครับผม แล้วจังหวะนี้น่าจะขอให้คนหนึ่งมาช่วยครับเราเหมือนจังหวะรู้ทันไงโอ้โหคนอะไรมันจะรู้ดีขนาดนี้ กลับมายืนเป็นโมเดลเป็นไอคอนตั้งสง่าผ่าเผยอยู่ณตรงนี้ <laughs> น่าจะกลับไปปั่นแล้ว อันนี้น่าจะไปปั่นซ้ายบนจริงครับ เดี๋ยวเราไล่คนนี้จริงเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็มาแบบเดิมๆนะฮะ ยกเลื่อยมาครับ เห็นออร่า โห สเต็ปเดิมๆ ภาพเดิมๆ ที่คุ้นเคย เดี๋ยวเราไล่เลยแล้วกันนะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ย ถ้าจะกลัวแบบว่าคนมาช่วยนี่เราก็ นี่ครับ ทำไงครับ นี่ครับ หลอกไฟแบบนี้ครับ ไล่แบบนี้ครับ ไล่แบบขนาดข้างครับ <laughs> ดูทุกเหตุการณ์ครับ ทุกระดับความประทับใจ คือไม่มีใครหลุดรอดจากสายตาผมไปได้ <laughs> จะไปไหนครับ คุณคิดว่าคุณจะเล็ดลอดจากผมไปได้อย่างนั้นเหรอ แล้วถ้าคนนี้ล้มเนี่ย อีกคนนึงอยู่ซ้าย เครื่องทางซ้ายแน่นอนครับ แล้วไปแล้ว คนนี้เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ คนนี้ที่ผมกำลังไปไล่ครับ แล้ววนไม้มาแบบตึงๆครับ ได้ตันหน้า โอ้โห เชิงแพรวๆมากครับคนนี้ โอ้โห ไม่รู้ว่า แต่จุกเก่งไปไหนครับ โอ้ จุกเก่งมากๆเลยครับ ผู้หญิงคนนี้ เนี่ยฮะ โอ้ นี่พยายามหลอกผมด้วยครับ หลอกแล้วพับไม้ ผมเกือบหลงแล้วนะครับเมื่อกี้อะ ผมพูดจริงๆนะฮะ ว่าคนนี้เนี่ยแพรวพราวมากเลยครับ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนชื่อก่อนว่ะ ชื่อเดิมเนี่ย มันอาจจะแบบมีคนไม่เก็ตแล้วอาจจะมาด่าหน้าโปรไฟล์ มันอาจจะไม่ฮา เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้เลยครับ ตามตำราไหมครับ <laughs> อันนี้น่าจะพอได้อยู่ อันนี้คือเขาจะไม่ช่วยเพื่อนกันจริงๆใช่ไหม เนี่ย คือเขาแยกปั่นกันเลยนะครับ คนละเครื่องเลย โอ้โห แล้วปั่นไวมากฮะตี้นี้ ไม่แปลกใจครับ ช่วงกิจกรรมเซอร์มักจะปั่นไวเป็นธรรมดาครับ น่าจะเป็นการกดเฟืองมาด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือการเล่นของเซอร์ที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเจอไอ้หย่อยตามตำราเนี่ย ก็แค่ปั่นแล้วก็ออก แล้วก็การันตีว่าอาจจะตายหนึ่ง ผมไม่ให้ช่วยหรอกครับ ยังไงนี่ก็คือตายหนึ่งแน่นอนครับ นี่คือการเล่นตามตำราครับ นี่ครับ แล้วมัน what มันออกเลยเหรอ ถามจริง โอ้ แล้วก็จะได้ใช้ไหมแล้วกันประตูอ่ะ โนวันก็มี เอ้ย เอาโห แล้วมันยืนหน้าประตูเลย เฮ้ย กลับมาก่อน ยังเล่นไม่ถึง6นาทีเลย โอ้ เดี๋ยว ยังไม่ได้ใช้ โอ้โห กั้นประตูเลย เดี๋ยว รอก่อน มีโนวัน เฮ้ย เกมนี้มันไวไป รอด้วย ขอใช้เบอร์ก่อน โอ้โห แล้วมันออกเลย อันนี้ถ้าไอ้พวกนี้น่าจะเจอไอ้หย่อยตามตำราบ่อย น่าจะเกิดการเรียนรู้ <laughs> อาจจะเคยเจอแบบประจำไง <laughs> โอเค โอเค เราไปลุยกันต่อเลยครับผม คือจากหลักสถิติที่ผ่านมาในหลายๆเกมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้กั้นประตูกับโนวันเลยนะครับ เดี๋ยวตานี้ผมจะพยายามใช้กั้นประตูแล้วกันนะครับ ผมว่าเหลี่ยมนี้เนี่ยเป็นเหลี่ยมที่ดี เราสามารถมองผ่านหน้าต่างแล้วเราก็มีบทบังวิสัยทัศน์ เขาจะไม่เห็นไฟหรือเขาเห็นวะ ถึงเห็นผมก็นี่ครับ จังหวะจัมป์สแกร์ แล้วก็เลื่อยตามตึงๆ โอ้ stack เลื่อยหมดก่อน ปล่อยมันรอดไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ เรามายืนตรงนี้เลยครับ อาจจะยืนไกลเสาไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ มีเสียงเครื่อง นี่ครับ มีคนปั่นเครื่องหน่อยครับ คือจังหวะนี้เราเห็นคนกระโดดแล้ว อันนี้จะพยายามไปช่วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป้าหมายเลยดีกว่าครับ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้มันใกล้ basement หรือเปล่า ผมไม่รู้นะ ผมยังไม่เห็น basement เดี๋ยวเราจะรอจังหวะ jump scare ไปเครื่องนี้เลยครับ นี่ครับ จังหวะไม่รู้ตัว เป็นไง โอ้โห ไม่ได้รอดแล้ว หลอกเลื่อยมาครับ จะไม่ดีไม่ได้ครับ น้องเชอรี่บี ตามสูตรเป๊ะครับ อันนี้น่าจะล้มแถว basement ด้วยนะ ถ้าผมแทงถูก บ้านเล็กอาจจะเป็น basement แล้วหันกลับไป อ้าว จังหวะตกหลุมรัก เรียบร้อยครับแต่คนนี้เป็นผู้หญิงอะลี่ เอาไงดีวะ ผู้หญิงผม แม่งเอ๋ยกู killer ก็มีหัวใจ ยังไงดีอะ โอ้ ปล่อยช่วยไปแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้เขาเป็นผู้หญิงอะ ไปไล่บ้านใหญ่แล้วกัน เดี๋ยวเรายืนแบบว่ายืนเอาเสียงหัวใจหายเลย และรอฟังว่าการกระทำของมันต่อจากเนี้ย มันจะทำอะไร <laughs> มันกระโดดเหรอ แล้วมันจะขึ้นไปปั่นไหมอะ มีคนไปช่วยแล้วนะครับ ผมว่าผมกลับไปดีกว่าว่ะ มันต้องมีคนลงไปช่วยแล้วแหละ นะ เพราะว่าผมเห็น ลีออนใช่ไหม โอเค อ่ะ ลีออนยังไม่ไปช่วยอีกเหรอ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวเชอรี่บีก็ตายหรอก เอายังไงเนี่ย ผมต้องอุ้มคนนี้ว่ะ อุ้มคนนี้ให้ลีออนไปช่วย เราจะปล่อยให้ผู้หญิงตายไม่ได้ครับ นี่ฮะ พอแขวนเสร็จปุ๊บ เราไปไล่บ้านใหญ่ต่อเลยนะ ผมว่าอย่างน้อยให้เขาตายโดนกั้นประตูตายดีกว่า เอ้า แล้วมาเจอไอ้ลีออนเฉย โอ้ เดี๋ยวก็ตายหรอก ผมอุ้มเลยแล้วกันนะ ปล่อยคนนี้ไปช่วย <laughs> ผู้หญิงกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราตามกลับไปนะครับ ไปช่วยไหมอ่ะ นี่คือเว้นระยะให้ไปช่วยแล้วนะเนี่ย ไปช่วยสักทีเว้ย <laughs> โอเค อันนี้เราเปลี่ยนแผนใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เราคิดแผนกันแบบคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาปั่นเสร็จ และเราจะแบบว่าเอาเหยื่อไว้สักคนหนึ่ง แล้วก็แขวนกั้นประตูแบบจังหวะจะหมดเวลาแค่คิดแล้วก็ <laughs> What ฮะ What เดี๋ยว what ขาดการเชื่อมต่อเฉย โอ้ มีคน report กูแน่นอน จบแล้ว โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม
That I'd be lying if I didn't want you here. 'Cause baby, I'm in love and why can't